สถานธนานุบาลทั้ง 3 สาขาของจังหวัดนครสวรรค์ต่างเตรียมรับสถานการณ์โดยการสำรองเงินสดไว้หลายร้อยล้านบาทรับมือช่วงเปิดเทอม โดยนางวิมลรัตน์อริยพฤกษ์ผู้จัดการสถานธนานุบาล 1 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่าในขณะนี้ทางสถานธนานุบาลจังหวัดนครสวรรค์ทั้ง 3 สาขาได้เตรียมสำรองเงินสดไว้ประมาณสาขาละกว่า 100 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในช่วงก่อนเปิดเทอม โดยในขณะนี้มีประชาชนนำสิ่งของมาจำนำกันเป็นจำนวนมากต่อเนื่องทุกวัน โดยส่วนใหญ่ร้อยละกว่า 90% จะเป็นทองคำรูปพรรณ ส่วนสิ่งของอื่นๆอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้อื่นมีจำนวนน้อย ในขณะที่ทางเทศบาลนครนครสวรรค์ได้ออกมาตรการเพื่อแบ่งเบาภาระประชาชนในพื้นที่ในช่วงเปิดภาคเรียนเพื่อเป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์ประชาชนผู้มีรายได้น้อยโดยทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยรับจำนำระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2567 เงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.25 ต่อเดือน และเงินต้นเกิน 5,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน
ตอนนี้ของ สถานบาลหนึ่งนะคะของนครสวรรค์หนึ่งเนี่ย ประชาชนก็เริ่มมาใช้บริการเรื่อยเนื่องจากของเราเป็นโรงดั้งเดิมประชาชนก็จะมีประชาชนที่ว่าเป็นลูกค้าเดิมๆลูกค้าใหม่บ้าง แต่ว่าของเราก็จะมีแบ่งแยกไปอีก3โรงคือโรง1โรง2โรง3โรง1จะอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตลาดเก่านี้โรง2จะอยู่หน้าโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์โรง3อยู่หลังบขส. ยอดลูกค้าก็จะแบ่งกันไป ส่วนโรงหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนมาใช้เรื่อยๆค่ะ โดยถ้าค่าเทอมเกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่าเทอมก็เริ่มมีมาบ้างแล้ว ถ้าจะมองก็ครึ่งหนึ่งของวันจะเป็นส่วนใหญ่ของค่าเทอมส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นประชาชนที่มาใช้บริการทางด้านเกษตรและใช้ การใช้จ่ายชีวิตประจำวัน แต่ของเราก็จะไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเยอะทุกวันค่ะ